พาสต้า อาหารเส้นที่ทุกๆคนรู้จักกันดีในร้านอาหารอิตาลี หรือตามตลาดนัดที่มีขายสปาเกตตี้เป็นกล่องๆทั้งหลาย ปกติแล้วพาสต้านั้นมีหลากหลายรูปทรงรูปแบบ ทั้งเป็นเส้นกลม เส้นแบน รวมถึงที่หน้าตาเหมือนเกี๊ยว ก็จัดอยู่ในหมวดพาสต้าเช่นกันค่ะ และวันนี้เจมูก็จะมาเล่า อีกตำนานหนึ่งของกว่าจะมาเป็นพาสต้า อาหารเส้นจากอิตาลีที่คนอิตาลีกินกันบ่อยๆ เหมือนกับข้าวราดแกงบ้านเราเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้รับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมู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  VTuber สายอาหารกันด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อได้เลย จริงๆแล้วรากฐานของพาสต้านั้นมีเรื่องเล่าอยู่มากมายก่ายกองเลยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเจ๊มูจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกว่าจะมาเป็นพาสต้ากันให้หมดเลย ซึ่งเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่มีต่อๆกันมาเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องเล่าหนึ่งที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือ เรื่องที่มีคนเชื่อว่าพาสต้านั้นมาจากประเทศจีนค่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าอุ้ยเราจะมาจากประเทศจีนได้ยังไงกันทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าที่จีนเนี่ยเขามีวัฒนธรรมการทำบะหมี่กันมาอย่างยาวนานแล้ว ก็เลยมีคนเชื่อกันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อมาโคโปโลค่ะ ได้เดินทางไปตามทางเส้นทางสายไหม ซึ่งประเทศจีนเนี่ยเขาก็ได้ทำเอาไว้ จนได้นำเอาวัฒนธรรมของฝั่งตะวันตกเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับจีน และเมื่อเขาได้ไปถึงจีนเนี่ยก็ได้พบกับบะหมี่ค่ะ ก็เลยเอาวิธีทำบะหมี่นั่นแหละ กลับมาทำในบ้านเกิดของตนเองด้วยจนเกิดเป็นพาสต้านั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจ๊มูอยากจะมาเล่าอีกหลายๆเรื่องเลยที่ น่าสนใจแล้วก็ดูจะแบบมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ว่ามันจะเป็นที่มาของพาสต้านั่นเอง ซึ่งเรื่องเล่าเนี่ยมีอยู่เรื่องเล่าหนึ่งก็คือ เขาเล่ากันว่าพาสต้านั้นเนี่ยมาจากชาวกรีกโบราณที่ได้เห็นการทำอาหารเส้นจากธัญพืชที่ปรุงสุกแล้วผสมกับน้ำจนกลายเป็นแผ่นแป้งแบนๆและเอาไปซ้อนทับกับซอสหลายๆชั้นของชาวอียิปต์โดยชาวกรีกที่ชื่อว่ามาคัส อพริซิอุสเนี่ยได้นิยามสิ่งนี้ว่าลากานอนค่ะ และเขาก็เป็นคนแรกเลยที่เขียนตำราพร้อมจดสูตรแบบละเอียดเป๊ะๆเลยนะ ว่าเจ้าลากานอนเนี่ยทำได้ยังไง คือบอกเลยนะคะว่าในตามสูตรเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากๆที่มันจะเป็นต้นกำเนิดของลาซานญ่านะ เพราะว่าเจ้าลากานอนกับลาซานญ่าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก ต่างกันก็แค่ว่าลาซานญ่าเนี่ยเขาจะเอาไปอบหลังจากวางเรียงซ้อนกับซอสเสร็จแล้ว แต่ว่าลากานอนเนี่ยเขาไม่นิยมจะอบกันนะคะ ก็อาจจะเอาไปกินกันดื้อๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยมีคนเชื่อว่าลากานอนเนี่ยน่าจะเป็นบรรพบุรุษของลาซานญ่าแน่ๆเลย ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่มาจากอันนี้ก็ได้ แล้วก็แตกออกมาเป็นพาสต้าหลายๆชนิด เพราะว่ามันมาจากเป็นเส้นแบนใหญ่ๆก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มาตัดตัดตัด ก็กลายเป็นพาสต้าหลายรูปแบบนั่นเอง ส่วนเรื่องที่มาจากคำว่าลากานอนกลายเป็นลาซานญ่าได้ยังไงเนี่ย ก็มีคนเชื่อกันนะคะว่ามันมาจากภาษาโรมันที่เรียกลากานอนว่าลาซานุม แล้วคนอิตาเลียนเนี่ยก็อ่านเพี้ยนเสียงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นลาซานญ่าเหมือนในปัจจุบันค่ะ อีกเรื่องเล่าที่ยังถกเถียงกันอยู่เกี่ยวกับที่มาของพาสต้าในอิตาลี คือเรื่องราวของนักภูมิศาสตร์ชาวอาหรับที่ชื่อมูฮัมหมัดอัลอิดริซี ได้บันทึกว่าประเทศอาหรับเนี่ยได้ทำการค้าขาย เส้นที่ทำจากแป้งเซโมลิน่าแล้วนำไปตากแห้งคล้ายๆกับพาสต้าเลยค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็เอาไปขายในเมืองซิซิลี โดยเขาได้ ให้ชื่อสิ่งนี้ว่าอิตริยา แถมยังได้นำเอาวิธีแปรรูปเส้น แบบแห้งให้เก็บรักษาได้นานมากขึ้นอีกด้วย แต่แล้วชาวอิตาลีเนี่ยก็ได้ไปค้นพบสุสานของชาวอีทรัสคันนะคะ ซึ่งมีภาพ how to การทำพาสต้าอยู่ในสุสานด้วย ซึ่ง สุสานของชาวอีทรัสคันเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยค่ะ อยู่แถวคาบสมุทรอิตาลีนั่นแหละ แถมเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ที่สุสานของชาวอีทรัสคันเนี่ยก็ยังมีการแสดงภาพเครื่องมือสำหรับการรีดแล้วก็ปั้นพาสต้า พร้อมทั้ง how to การทำเส้นเอาไปตากแดดแบบครบเซตเลย ก็เลยทำให้คนเชื่อกันว่าพาสต้าเนี่ยอาจจะมีต้นกำเนิดมาจากชาวอีทรัสคันที่เกิดมาตั้งแต่ 400 ปีก่อนคริสตกาลแล้วก็ได้ค่ะ แต่แม้ว่าพาสต้าเนี่ยจะเกิดจากที่ไหนก็ตาม ความนิยมของพาสต้าเนี่ยก็แพร่กระจายไปทั่วอิตาลีในช่วงปลายศตวรรษที่ 13 โดยพาสต้าเนี่ยเริ่มกำเนิดที่แคว้นซิซิลีก่อนเป็นอันดับแรกนั่นเอง และด้วยความขวนขวายของชาวอิตาลีที่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ หลังจากที่พาสต้าเนี่ยฮอตฮิตติดตลาดชาวอิตาลีแล้ว ชาวอิตาเลียนหลายๆแคว้นหลายๆที่เนี่ยก็งอกชนิดพาสต้าในแบบของตนเองกันมาเยอะแยะมากมาย ทั้งเป็นแบบ เป็นลาซานญ่าเป็นแบบ เป็นสปาเกตตี้ เป็นลิงกวีนี่ เป็นเส้นบดเป็นเส้นกลมเส้นแบน เส้นตัด เป็นเส้นเกลียวอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นแบบทรงมักกะโรนี หลากหลายมากเลย จนกระทั่งในศตวรรษที่ 17 เนี่ย มีการประดิษฐ์เครื่องทำพาสต้าที่ชื่อว่าตรอชิโอเป็นครั้งแรกค่ะ และเริ่มมีการเอาเครื่องพาสต้าที่ว่าเนี่ยไปเปิดโรงงานทำพาสต้าในเวนิส และแล้วหลังจากนั้นพาสต้าก็กลายเป็นสินค้าส่งออกของอิตาลี และกลายเป็นอาหารเส้นสุดฮิตที่คนทั่วโลกต่างหลงใหล แล้วถ้าเกิดจะถามว่าอิตาลีเนี่ยเขาลวกเส้นแบบ al dente กันได้ยังไงนะคะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เลยนะ เพราะว่าหลังจากที่ชาวอิตาลีเนี่ยมีโรงงานพาสต้าแล้วใช่ไหมพาสต้าก็ถูกดัดแปลงวิธีทำจากการทอดแล้วก็การอบเนี่ยเอาไปต้มแทน เพราะปกติเวลาทอดหรืออบเนี่ยมันจะใช้เวลานาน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 มากเลยนะ ก็เลยเอาไปต้มซะเลย และพอมะเขือเทศเนี่ยเริ่มเข้ามาฮอตฮิตติดตลาดในช่วงศตวรรษที่ 16 คนอิตาลีก็เลยนิยมเอามะเขือเทศไปทำซอสกัน ทำให้การเอาเส้นไปต้มเส้นแบบสุกข้างนอกดิบกรึบกรึบข้างในหรือว่า al dente ฮอตฮิตขึ้นมาในหมู่ชาวอิตาลีทั้งหลาย เพราะว่าจะได้เอาน้ำต้มเส้นนี้เนี่ยไปทำซอสด้วยนะคะ แล้วซอสเนี่ยก็จะออกมาเข้มข้นมากขึ้นจากน้ำแป้งพาสต้า เกิดเป็น zero waste ของการทำพาสต้าอย่างแท้จริง ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับกว่าจะมาเป็นพาสต้าของเราสำหรับใครก็ตามที่อยากจะฟังเรื่องกว่าจะมาเป็นของอาหาร หรือวัตถุดิบอะไรกันต่อ ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะ เจ๊มูเนี่ยจะพยายามรวบรวมและเอามาเล่าให้ฟังกันใหม่ วันนี้เจ๊มูขอตัวลาไปก่อนนะคะ และขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะ